Apocalypto ปิดตำนานอารยชน ฉายในปี 2006 หนังกำกับและเขียนบทโดย Mel Gibson เป็นหนังที่สะท้อนมุมมองชาวตะวันตกสมัยใหม่ที่มีต่อชาวพื้นเมืองอารยธรรมโบราณกับการตีความถึงความป่าเถื่อนและหรือความขัดแย้งของชาวพื้นเมืองโบราณ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบคำโปรยของหนังเรื่องนี้มากเลยนะครับก็คือ อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถจะทำลายได้จากภายนอกจนกว่าจะถูกทำลายจากภายใน เพราะอธิบายภาพรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อีกทั้งยังมีความหมายอย่างมากทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวและจุดจบของชนเผ่าอารยธรรมโบราณในโลกใบนี้เช่นอียิปต์มายันอินคาแอสแท็กที่ต้องล่มสลายอันเกิดจากการรุกรานของชาวต่างชาติครับและการรุกรานของผู้มีอำนาจต่างเผ่านะฮะ แต่ถ้าหากเราตีความให้ดีแล้วสาเหตุของการล่มสลายของอารยธรรมโบราณเหล่านี้อาจจะมาจากภายในตามที่คำโปรยของหนังว่าเอาไว้ก็ได้นะครับ โดยเฉพาะในหนัง Post Apocalypto เนี่ยนะฮะเล่าถึงอารยธรรมของชาวมายาครับ ชนเผ่ามายาเนี่ยนะฮะเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่บริเวณที่ราบสูงเขตร้อนแหลมยูคาทาคือกัวเตมาลานะฮะเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ครับมีการสร้างระบบชลประทานมีการจัดระเบียบของสังคมมีการแบ่งชนชั้นนะฮะแต่งตั้งผู้ปกครองขุนนางพระประชาชนและมีทาสครับมีนครรัฐนะฮะแยกตัวเป็นอิสระหลายนครรัฐนะครับ อารยธรรมของชาวมายาเนี่ยขยายตัวในพื้นที่ที่เป็นอเมริกากลางและทางตอนใต้ของเม็กซิโกเมืองส่วนใหญ่นะฮะจะอยู่ในช่วงคริสต์ศักราชที่300ถึง900ครับ ชาวมายานะฮะได้สร้างอารยธรรมที่เจริญก้าวหน้าอย่างสูงสุดสิ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือการสร้างวิหารรูปทรงพีระมิดก่อด้วยหินสูงใหญ่นะครับตั้งตระหง่านอยู่กลางใจเมืองสำหรับใช้ในการบูชาเทพเจ้าหรือบูชายัญครับ นอกจากนี้นะฮะยังมีการใช้อักษรสัญลักษณ์สำหรับการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เรื่องเทวนิยมนะฮะหรือเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ด้านดาราศาสตร์ครับ สามารถพัฒนามาเป็นปฏิทินมีการกำหนดวันเวลาเดือนปีที่มีความแม่นยำมากนะครับ ชาวมายันเนี่ยนะฮะนับถือเทพเจ้าหลายองค์หรือที่เราเรียกว่าพหุเทวนิยมครับเทพเจ้าที่สำคัญก็คือสุริยเทพเทพแห่งพายุเทพแห่งฟ้าฝนเป็นต้น อารยธรรมของชาวมายาล่มสลายลงนับตั้งแต่ทศวรรษที่15นะฮะส่วนหนึ่งมาจากสาเหตุที่ชาวสเปนเนี่ยเข้าไปล่าอาณานิคมนั่นเองครับ Apocalypto เป็นเรื่องราวของกลุ่มชนเผ่าหนึ่งนะฮะที่กำลังล่าสัตว์อยู่ในป่าลึก พวกเขาเนี่ยได้พบกับชนเผ่าหนึ่งที่เดินทางผ่านทางมานะครับ ชนเผ่านั้นก็แสดงสีหน้าแห่งความหวาดกลัว บอกว่าแผ่นดินของพวกเขานั้นถูกทำลาย ต้องหาที่อยู่ใหม่ แล้วพวกนั้นก็เดินทางผ่านมาที่นี่นะฮะ ซึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามารุกรานในหมู่บ้านเลยนะครับ จับคนที่รอดนั้นไปเป็นทาส สร้างวิหารให้กับชาวมายา จับไปเป็นเชลยบ้างนะครับ หรือจับไปบูชายัญครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ย้อนยุคสุดสนุกเรื่องนี้เลยนะครับ หนังมีการนำเสนอวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนเผ่าโบราณในทวีปอเมริกากลางนะฮะ เช่นคติความเชื่อในการนับถือผี นับถือบรรพบุรุษ คติความเชื่อเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ในป่า คติความเชื่อเรื่องความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ คติความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การถือกำเนิด พลังอำนาจลี้ลับนะฮะ คติชนวิทยาในด้านการรักษาการเยียวยา มีการใช้เครื่องดนตรีในการละเล่นนะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางในการติดต่อกับเทพเจ้าหรือผีคติความเชื่อเรื่องโชคลางหรือลางสังหรณ์ คติความเชื่อเรื่องการทำนายทายทัก คติความเชื่อเรื่องการบูชาเทพเจ้า หรือการบูชายัญ การใช้คติชนวิทยาประเภทเรื่องเล่าในการสั่งสอนผู้คนที่อยู่ในชนเผ่านะครับ ในรูปแบบของนิทานครับ ก็นับเป็นหนังนะฮะที่มีการค้นคว้าข้อมูลทางคติชนวิทยาของชนเผ่าโบราณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับและผู้กำกับเขาก็ชาญฉลาดพอที่จะยัดสิ่งเหล่านี้ลงไปในหนังให้อยู่ในระดับของความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมือนกับการดูสารคดีครับ นอกจากนี้นะครับหนังก็ยังนำเสนอเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในแง่สังคมและวัฒนธรรมเช่นการซื้อขายทาสการแบ่งชนชั้นทางสังคมการล่าอาณานิคมการล่าชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อนำมาใช้เป็นแรงงานครับ Mel Gibson เนี่ยเก่งมากนะฮะที่นำเสนอภาพความโหดร้ายความทารุณการสูญเสียการทำร้ายจิตใจผู้ชมการดึงอารมณ์คนดูให้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครนะครับ โดยเฉพาะฉากที่ตัวเอกของเรื่องคนหนึ่งนะฮะที่ต้องคลอดลูกอยู่ในหลุมด้านล่างนะครับและเธอก็ต้องไปเจอกับอะไรอีกมากมายที่ในระหว่างที่เธอคลอดนะฮะสิ่งนี้หนังทำได้เก่งมากๆเลยนะครับ ส่วนฉากการต่อสู้นะฮะหรือฉากการรบเนี่ยทำได้ดีมีความดิบมีความเถื่อนค่อนข้างสมจริงสมจังนะฮะการสร้างฉากการต่อสู้สงครามนั้น Mel Gibson เนี่ยก็เคยแสดงฝีมือมาให้เราเห็นแล้วนะครับในเรื่อง Braveheart เนี่ยนะฮะ ดังนั้นฉากการต่อสู้ในเรื่องนี้จึงไว้ใจได้เลยครับ หนังก็มีการใช้สัญลักษณ์ไม่มากนักนะฮะแต่ที่ผมชอบก็คือฉากต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มันล้มลงมานะครับมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ ในช่วง 30 นาทีสุดท้ายของหนังก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะฮะเป็นฉากการไล่ล่าที่นำเสนอคติชนวิทยาและภูมิปัญญาของชาวพื้นเมืองโบราณเพื่อเอาตัวรอดได้อย่างดีนะครับผ่านการแสดงของพระเอกนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นช่วงแห่งการลุ้นระทึกเอาใจช่วยตัวเอกของเรื่องมากๆนะครับจัดได้ว่าฉากนี้คือฉากที่ดีงามที่สุดฉากหนึ่งของหนังเลยก็ว่าได้ครับ ยิ่งฉากจบสุดท้ายของเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับที่หนังให้จบแบบนั้นครับ โดยเฉพาะหากใครมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์อารยธรรมอเมริกากลางก็ยิ่งจะมีความประทับใจขึ้นหลายเท่าทีเดียวนะครับเพราะมันสื่อเป็นนัยสำคัญว่าศัตรูที่ว่าร้ายกาจที่สุดนั้นแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่คนในหรือคนนอกครับ ในด้านงานโปรดักชันก็นับว่าเป็นหนังที่มีการลงทุนสูงมากนะฮะทั้งในแง่ของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายจำนวนผู้คนที่เข้ามาร่วมในการแสดงอุปกรณ์ประกอบฉากสถานที่ในการถ่ายทำนะครับรายละเอียดบางประการที่ใช้ประดับประดาพีระมิดของพวกมายาซึ่งเขาสามารถเนรมิตสิ่งเหล่านี้ออกมาและดูรู้สึกว่าไม่ค่อยขัดตาเลยนะครับจัดได้ว่าเป็นหนังที่ดูแล้วคุ้มดูตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากครับ แต่หนังก็มีจุดที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจและน่ารำคาญอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่น่าจะควรทำสิ่งนั้นแต่มันก็ทำไปแล้วนะครับและการตัดสินใจนั้นน่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างปัญหาทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ผมมองว่าบางจุดเนี่ยมันเกินไปครับมันไม่น่าจะทำให้คนคนนึงตัดสินใจในแบบนั้นได้นะฮะแต่หนังก็ทำแบบนั้นและเนี่ยถือว่าเป็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เสียคะแนนจากผมไปครับ กล่าวโดยสรุป Apocalypto ก็ถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ชั้นดีของ Mel Gibson ที่สามารถนำเสนอเรื่องราวอารยธรรมโบราณคติชนวิทยาและประวัติศาสตร์อารยธรรมอเมริกากลางได้อย่างดี เป็นหนังที่ให้ความรู้ให้แง่คิดและให้ความสนุกที่ดีมากเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel ของเราจึงขอให้คะแนนความชอบ Apocalypto ปิดตำนานอารยชนเอาไว้ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ